สวัสดีเทรดเดอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาบอกมุมมองนะครับในการเทรดทองประจำวันจันทร์ สิบแปด นะครับต้องบอกว่ากราฟเนี่ยยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนมากมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้นะครับโซนของวันศุกร์เลยนะฮะเมื่อเช้าเนี่ยมีการวิ่งขึ้นมา พัน จุดเนาะแต่ก็เรายังคงจะใช้นะครับโซนของวันศุกร์นะครับที่ผ่านมาจะเป็นอย่างนั้นไปดูกันได้เลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรอเทรดตามโซนนะครับย้ำว่าถ้าได้กำไรเกิน ร้อย จุดพยายามต้องกันหน้าทุนให้ทันนะครับมี เอส แอล อย่างน้อย ห้าถึงหกร้อย จุด หรือ เอส แอล นะครับเปิดตามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเลยนะฮะมุมมองของโค้ชกอล์ฟวันนี้สั้นๆง่ายๆนะครับนะคาดการณ์ว่านะครับจุดที่จะมีโอกาสเนี่ยถ้าเขาย่อลงมานะฮะแล้วเราจะ น่าจะเป็นโซนที่มีโอกาสพิจารณาในการ buy ขึ้นไปนะคือ ห้าสิบเจ็ด ครับถึง ห้าสิบสอง ครับนะครับโซนต่อไปก็อยู่ที่นี่เลยครับ สามสิบห้า นะครับถึง สามสิบ นะฮะสามสิบห้าถึงสามสิบ นะครับแล้วก็อยู่อีกโซนหนึ่งเลยครับก็คือ ยี่สิบหก ครับนะยี่สิบหก เนาะถึง ยี่สิบสอง นะฮะโซนนี้เนาะแล้วกรณีฮะโซนที่น่าจะพิจารณาในการ sell นะครับนะก็จะเป็นโซนแรกครับอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับนะถึง แปดสิบหก ครับอยู่โซนนี้เลยนะครับแล้วก็โซนถัดไปนะฮะที่จะมีโอกาสนะครับได้พิจารณาในการ sell เนาะก็คืออยู่ที่ สองหกศูนย์สอง ถึง สองหกศูนย์หก ครับแล้วก็พิกัดนะครับอีกอันหนึ่งก็คือนู่นเลยครับ สองหกสองสาม ครับถึง สองหกสองเจ็ด นั่นเองนะฮะก็ดูการเทรดให้ดีๆแล้วพยายามบริหารหลอตตามพอร์ตของตัวเอง Money Management เอ็ม เอ็ม สำคัญที่สุดขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้านะครับ